สวัสดีครับ สวัสดี FC บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 นะครับค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night ก็ลีกใหญ่มี 2 คู่แล้วกันนะ แต่ว่าดูยากหน่อย ทั้งกันโชเซียอาเป็นกายาลี่เจอเจนัวนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งบุนเดสลีกากลัดบักเจอไมล์ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ด้วยสิ ทั้งกลัดบักทั้งไมล์นะ รักพี่เสียดายน้องเลยทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวไล่เรียงกัน 2 คู่นี้แล้วกันนะครับ ทุกท่านที่ติดตามกันอยู่ก็เหมือนเดิมนะครับ กับทีมงานพวกเรานะครับ แบรนด์ของบอลวันนี้นะครับ ภาษาไทยเลยครับ ฝากด้วยนะครับกับแบรนด์บอลวันนี้นะแล้วก็เข้ามาแล้วเราก็มีกูรูนะครับ กูรูฟุตบอลระดับประเทศนะครับ แล้วก็ผู้บรรยายกีฬานะ ที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลให้กับทุกท่านได้ติดตามกันนะครับ ยังไงก็แอดไลน์เข้ากลุ่มมาได้นะครับ ที่ไลน์แอด @gm33 นะครับแอดไลน์เข้ามาได้แล้วกันนะครับ อ่ะไปกันที่กันโชซีอาก่อนนะครับ เป็นกายาลี่เจอเจนัว ชาวเกาะกายาลี่อันดับ 15 เจนัวก็ไม่ได้ดีกว่าอันดับ 12 แต่ตัวผู้เล่นอ่ะ ผมว่าดีทั้งคู่ คือหมายถึงว่าคุณภาพของเจนัวกายาลี่ถ้าผมเปรียบไปอ่ะ อารมณ์ประมาณฟูแล่มไบรตันอารมณ์นั้นเลยในพรีเมียร์นะครับกายาลี่เองกุนซือดาวิเด้นิโคล่านะครับ5นัดหลังสุดชนะเพียงแค่เกมเดียวนะ ตัวยังขาดซิโต้ลูมโบครับตัวแนวรุกหนึ่งคนที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บ แต่ที่เหลือก็พอไหวนะครับ มิดฟิลด์ริมเส้นเนี่ยนาดีซอเทอามาเตียเฟลิซี่นะครับแล้วก็มีคู่กลางอย่างมิเชลโดโปกับอองตวนมาคุมบูคุมเกมก็ดูดีนะ แล้วก็ตัวรุกเป็นฟอริเนลโกมันกับโรเบโตปิโคลี่นะครับ ก็ 4-4-2 นะหน้าคู่ แต่เจนัวตัวผมว่าตัวดีกว่า คู่กลางเป็นมิลานบาเดลกับมาเทนเดฟรุป มาเทนเฟนดุปนะครับ ตัวรุกมีอเล็กซานโดซานโนลี่จูเนียร์เมซิอาร์ตและก็ฟาบิโอมิเลติหน้าเป้าเป็นอันเดปินามอนติ ผมว่าตัวเจนัวดีกว่าอะล่ะ แล้วก็มันก็เป็นเหตุที่อันดับของเจนัวก็ดีกว่าด้วยนะครับ สิ่งเดียวที่กายาลี่ดูดีกว่าคือการเล่นในบ้าน แล้วก็คุณภาพอาจจะไม่ห่างกันขนาดนั้น ตัดใจได้ยากจริงขอเลือกเจ้าบ้านกายาลี่แล้วกันครับ ไม่แพ้เป็นอย่างน้อย ถ้าจะมีผู้ชนะจะเป็นกายาลี่เจ้าบ้านครับ ส่วนบุนเดสก็ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ ทั้งกลัดบักแล้วก็ไมล์กลัดบักนี่ขึ้นมาล้างอันดับ 8 ลุ้นไปยูโรป้าไมล์นี่ขึ้นไปล้าง top 4เลยครับ อันดับ 4 ลุ้นไปแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับ กลัดบักล่าสุดกดไฮเดนไฮม์มา 3-0 5 นัดหลังชนะ 3 ไม่ธรรมดานะครับ 5 นัดหลังชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 ส่วนไมล์เนี่ย 3 นัดหลังเก็บมา 9 แต้มเต็มครับ กดไฮเดนไฮม์ 2-0 กดซังพลี 2-0 แล้วก็กดไลซิกมา 2-1 ขนาดไลซิกนะยังกดได้เลยอะนะครับกลัดบักตัวโอเคนะ แต่ว่าปัญหาคือไปขาด 2 คนหลักเลย แบ็คขวาโจเซฟสคาลี่กับโกยตาคุระติดโทษแบน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะส่งเซฟานไลเมอร์กับมาวินฟีดิกลงมายืนข้างหลังแทนนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นนิโก้เอเวดี้กับลูคัสอูลิตเหมือนเดิม ตรงกลางฟิลิปซันเดอร์กับยูเลนไวเกิล ตัวลุกก็เพอาโรบินแฮกเอ็นกูมูหน้าเป้าทีมไคเดียนส์ก็ดูดีลงตัวนะ แต่ไม้ลงตัวกว่าครับไม้ไม่มีเจ็บมีแบนเจ็บคนเดียวคือเซฟานเบลกัปตันทีม แต่นี่เจ็บนานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นที่เหลือก็อยู่กันครบนะครับ แนวรับก็จะคุมทีมโดยมอริสแจนส์คู่กลางไคซูซานโนะกับนาดีอามิลี่ดีเลยครับ ขวาอองโทนี่กาชีซ้ายเป็นซินวาวิทเมอร์นะครับ ตัวลุกก็มีพอลเนเบอร์อีแจซุงหน้าเป้าโจนาธานเบิร์กขาดเหนียวเหนียวหน่อยของไมค์ผมว่าไมค์ไม่แพ้นะครับ รักพี่เสียดายน้องอีกแล้ว ใกล้เคียงกันแต่ผมว่าไมค์จะไม่แพ้แล้วกันครับ ดีไม่ร้ายถ้าจะมีผู้ชนะไมค์มีทีเด็ดที่ขาดในการที่จะบุกชนะกันบักได้ด้วยนะครับ ผมว่าไมค์จะ ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในเกมนี้ครับ คลิปนี้ฝากไว้ 2 คู่แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ